สวัสดีครับพี่น้องมาพ้อกับบุญชูพาเลาะเด้อครับคลิปนี้ครับมื้อนี้มีโอกาสได้มาถ่ายคอกของอบต.กุ้งนะครับเนาะมันเพิ่นมีงัวมาฝากพี่น้องนี่งัวไม่หลายเด้อครับเด้อโดยเฉพาะงัวทองงัวแม่ลูกราคาเบาๆนะครับเอาผู้ใดเข้ามาแล้วก็อยากเห็นงัวไวๆแบบกระชับฉับไวก็อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับ นี่เอาตัวนี้เป็นงัวทองเนาะอบต.ใหญ่ยาว
ครับท้องกับพริกแดง
พริกแดงจักเดือน
สูง150ครับผม
ใส่150ด้วยพี่น้อง
ได้7 เดือนแล้วครับผม
7 เดือนนะครับพี่น้องตัวนี้เปิดเท่าไหร่นี่
39,000ครับผม
39,000ต่อรองได้เด้อพี่น้องเด้อนี่แหละ39,000เอาต่อฝากเบอร์โทรนะครับ
เบอร์โทรกับ0640540616 ID ไลน์กับใส่เบอร์นี้ Facebook กับบัณฑิตสุรป้องครับผม
โทรไว้ได้ก่อนนะพี่น้องเด้อ39,000ต่อเอานะครับเนาะนี่ตัวใหญ่ๆยาวๆนี่แหละอันนี้จะเอาเป็นแบบกระชับฉับไวเด้อครับเด้อ นี่นะครับเดี๋ยวจะพาเบิ่งตัวต่อไปพี่น้องครับหัวบ่มีปานบ่มีดังนะครับเนาะ สำหรับผู้ใดมักเบิ่งคลิปสั้นนะครับเนาะ ตัวต่อไปก็ใส่150เป็นงัว โบดนะครับเป็นแม่กระทบใหญ่ ใหญ่คักใหญ่เนี่ยเด้อครับพี่น้องตัวเต็มพร้อม ตัวนี้ท้องพ่อได้ครับอบต.
ตัวนี้ท้องครับช็อกโกแลตครับผมได้7 เดือนครับ
ช็อกโกแลต7 เดือนนะครับลูก
ความสูง150ครับผม
150ได้
ครับลูกตัวที่2ในท้องครับผม
ลูกตัว2ตัวนี้เปิดเท่าไหร่ครับ
ผมเปิดไว้ 34,000 บาทครับผม
34,000นะครับพี่น้องเด้อ34,000ต่อรองเอาผู้ใดเห็นแล้วโทรไว้เด็กก่อนหรืออยากจะเบิ่งคลิปเต็มรอชมอยู่บุญชู
ต่อรองเอาครับ
Channel ก็ได้แต่อย่าลืมนะครับกดติดตามช่องบุญชูพาเราไว้นะครับเนาะเดี๋ยวบุญชูติดท้ายให้เบิ่งก่อนถ้ามีเวลาเด้อครับพี่น้องเด้อ รับรองพี่น้องจะได้เห็นงัวก่อนไผแน่นอนครับผมตัวที่2ต่อไป
ครับ
ตัวนี้ใกล้สิออกแล้วเด้อพี่น้อง
ครับผม
ใส่140กว่าเด้อครับส้นสูงนี่ตัวนี้ท้องก็พอได้ก่อน
ตัวนี้ท้องกับ31ครับผม
KF31 นะพี่น้อง
ได้8 เดือนกว่าแล้วครับ
8 เดือนกว่าตัวหนาหูสั่น เปิดเท่าไหร่ครับ
ผมเปิดไว้ 32,500ครับผม
ต่อได้อีก 32,500อยากได้โทรเอาเด้อครับพี่น้องเด้อ นี่นะครับเนาะ สงสัยอีหยังตรงไหนให้ถามอีกนะครับอันนี้เสียวแบบกระชับฉับไว้พ่อเห็นราคานะครับเนาะ นี่
ครับผม
32,000นี่พี่น้องตัวบอกง่ายเบื้องหลังเปๆนะครับเนาะ32นี่เบื้องด้านหลังนะครับ นี่ ไหนเบื้องท้ายอย่างท้ายเก้าขานี่ เดินลูกเดิน นี่เป็นงัวบดตัวใหญ่อยู่ด้วยครับพี่น้องครับในราคา32นะครับเนาะ นี่นะครับ มาเบิ่งเอานะครับเนาะ นี่เด้อตัวใหญ่ๆนี่แหละครับ นี่นะครับเด้อ เดี๋ยวจะพาเบิ่งตัวต่อไปตัวนี้ทั้งใหญ่ทั้งแดงพี่น้องบ่นี่ผู้ใดมักใส่150แล้วก็แดงแป๊ดๆเลยตัวนี้ล่ะตัวนี้ท้องพอได้อบต.
ตัวนี้ท้องกับ68ครับผมได้6 เดือนแล้วครับ
68 6 เดือนสูง150กว่าได้อยู่มั้งเนาะตัวนี้เนาะใส่150แล้วพี่น้องแต่ว่าสีนี่ยังใหม่นะครับตัวนี้เท่าไหร่ครับ
ตัวนี้ผมเปิดไว้ 42,000 บาทครับผม
นี่44,000 42,000ในงัวแดงตัวบักใหญ่ครับ
ครับ
เอาพี่น้องผู้ใดอยากเห็นก้อนนะครับเนาะโทรเอาเบอร์โทรอยู่หน้าจอนี่แหละครับ นี่ แดงคักแดงแน่เด้อครับตัวนี้เด้อ นี่
แดงจนว่าใหม่
แดงจนใหม่เด้อครับพี่น้องครับตัวนี้ นี่นะครับเนาะ
มาลูกมา
เดินเดินเดินนี่
แข้งขาผมมีปัญหาครับผม
แข้งขาบ่มีปัญหาดอกครับพี่น้องนี่แหละแดงจึงครึ่งกับตัวนี่แหละ42,000หนึ่งแหมครับ
ครับ30,000 กว่าขายรถมาใส่เอาพี่น้อง
เอารถมาใส่เอา30,000กว่าก็ได้ไหมนี่แหมผู้ใดมักแบบนี้เฝ้ามาเอารถนะครับโทรไว้ได้ก่อนเห็นแล้วนะครับ ตัวต่อไปนะครับเด้อเป็น งัวเท่านะครับเนาะใส่ประมาณ140บวกลบ
ครับผม
เท่าโบดตัวนี้กระท้องเจ้าเดือนเหรอบุ
ตัวนี้ท้อง5 เดือนครับผม
ท้องก็พอได้ครับ
สติงเล่ครับผม
ท้องสติงเล็ประมาณ5 เดือนเด้อพี่น้อง
ครับลูกตัวที่2นะครับ
ลูกตัวที่2นะครับเนาะตัวนี้ ตัวนี้อบต.เปิดเท่าไหร่ครับ
ผมเปิดไว้ 23,000 บาทครับผม
23,000นะครับเด้อ23,000นี่ แล้วเสร็จแล้วให้เบิ่งถ่ายอย่างนะครับเนาะบวชแบบจ๋าตำนี้บ่มีแล้วพี่น้องครับ นี่เครื่องดำๆนี่แหละครับผมนี่เบิ่งแนวหลังนะครับเนาะ
ดำปันทาน
ดำปันทานครับทานกับทานไม่บกสำนี้ด้วยนี่ อยากได้มาเอานะครับเนาะ นี่นะครับผู้ใดหางัวเท่าอยู่กับตัวนี้ได้เด้อครับเด้อพี่น้องครับ หลักสองนิดๆนะครับเนาะ เอารถมาใส่เอา19,000ขึ้นขายเอาขายรถ19,000รถมาใส่เอาเจ้าเก่ามาบ่รถ
ครับหมื่นกว่าบาทขายได้พี่น้อง
หมื่นกว่าบาท
งัวท้องได้หลายเดือนแล้ว
ก็ขาย
ครับ
ต่อไปผู้ใดหาแม่ลูกผูเกิดจากแม่ขาวโบดอยู่ตัวนี้งาม นะครับเนาะลูกย่างเด่นลูกประมาณ3 เดือนนี่มันย่างหลายพี่น้อง
ครับผม2-3 เดือนครับแต่ว่าบ่ได้ใบเพิ่นมา
ของ 3 เดือน ลูกพ่อได้บุอยู่
ครับ
นี่นะครับ
แม่สูง140ครับ
แม่ใส่140แต่ว่าลูกแข็งๆนะครับพี่น้องครับ
ลูกแขน
ลูกแข็งๆเลยนะครับเนาะ นี่ลูกแข็งๆนะครับพี่น้อง นี่แหละแม่เพิ่นนะครับเนาะดึงแม่ไว้ใส่ไปก็ได้ให้แม่เพิ่นเปลี่ยนเป็นยาง โอเคครับโอเคนี่ทายางนะครับ นี่ ที่ถามราคาให้นะครับเด้อผู้ใดอยากจะได้ลูกแม่ลูกผูนะครับเนาะคู่นี้เท่าไหร่ครับ
ผมเปิดไว้ 24,000 บาทครับผม
24,000ต่อได้เด้อพี่น้อง
ต่อได้
24,000นี่ลูกย่างงามนะครับเนาะส่งฟรีพร้อมนะครับเด้อ24,000นะครับ24
ส่งฟรีพร้อม งัวโบดแต่ว่าให้ลูกดีๆครับไปเป็นชั่วงัวขาว
งัวบดนะครับเนาะ
ครับให้ลูกเป็นงัวแดงเอาหลด
นี่นะครับเด้อผู้ใดอยากจะได้แบบนี้มาเอาครับพี่น้อง 24,000นะครับ ต่อไปคู่ ที่เด็ดนะครับแม่ลูกหัวโล้น คู่นี้กับแม่ใส่140บวกๆนะครับเนาะตัวนี้ ลูกตัวแม่งามๆนะครับเด้อ ลูกตัวแม่แม่หัวโล้นลูกหัวโล้นนะครับเนาะเป็น งัวที่งามพอสมควรครับได้สดพร้อมนะครับนี่แหละเบื้องแม่ก่อนนะครับเด้อ ลูกกับประมาณจักเดือนเหรอ3 เดือน4 เดือนไป
ลูกประมาณ 4-5 เดือนนะครับผม
โอ้4-5 เดือนนะครับเนาะเป็นลูก
แต่ว่าเพิ่นโค้มโตมากครับผม
เป็นลูกโค้มโตมาเด้อพี่น้อง
เพิ่นผสมโตมากครับ
ผสมโตมานี่แหละครับผม นี่ คู่ใหญ่เด้อครับเด้อ เบื้องเหลี่ยมเบื้องรูปร่างกับพ่อได้พี่น้องเอา นี่ มืดมันจนแสงเด้อพี่น้องเอาคู่นี้เท่าไหร่ครับ
ผมเปิดไว้ 32,000 บาทครับผม
32,000เด้อพี่น้องครับ32,000นะครับเนาะ 32,000นะครับคู่นี้
เอารถมาใส่เอา20,000กว่าขายดอกไอ้เป็นชั่ว
เดี๋ยวผมดึงเอาลูกจากแม่กันพี่น้องจะเห็นชัดๆเอารถมาใส่เอาพี่น้องครับ นี่นะครับเด้อคู่นี้ นะครับนี่32,000พี่น้อง32,000นี่น่าจะมีให้แค่นี้นะครับพี่น้องสำหรับบุญชูพาเลาะนะครับเนาะ
ครับผม
ก็ขอจบไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ